อ่ะอยากรู้ใช่ไหมว่าได้อะไรมาราคาอะไร
โอฟังโอฟัง
อ่ะฟังฟัง
ราคาเท่าไหร่คะ
หาหัวเก๋งมีหม้อลมเบรกมีปั๊มคลัตช์มาแล้วก็มีคานหน้ามากับสี่มี rack พวงมาลัยมา ไม่มีเครื่องมาอย่างเดียว
ผัดถังทำจังช่วยด้วย
เฮ้ย เจ๋งว่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันโอกาสสร้างรายได้ให้กับเพื่อนๆนั่นก็คือทัวร์นาเมนต์การแข่งขันของ ไอ คิว Option ครับซึ่งผลลัพธ์เนี่ยนะขึ้นอยู่กับตัวเราเองเลยนะครับว่าเราจะเก่งแค่ไหนเราจะโชคดีแค่ไหนว่าเราจะมีความรู้มากแค่ไหนทุกคนอยากสร้างรายได้ หนึ่งพัน ดอลลาร์ไหมครับจากเงินเริ่มต้นแค่สองดอลลาร์สามารถทำได้นะครับทุกคนง่ายๆเลยครับเข้าไปเปิดบัญชีกับ ไอ คิว Option ครับแล้วเราก็เข้าไปที่หน้าทัวร์นาเมนต์ครับทัวร์นาเมนต์เนี่ยเป็นการแข่งขันระหว่างเทรดเดอร์ที่ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้มีค่าธรรมเนียมในการลงทะเบียนเพียงเล็กน้อยครับเพียง สองถึงสี่ ดอลลาร์ผู้เข้าร่วมนะครับทุกคนจะได้รับบัญชีพิเศษจำนวน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ทุกคนเพื่อใช้ในการแข่งขันน่าสนุกใช่ไหมครับนี่นะครับเราก็จะเห็นทัวร์นาเมนต์มากมายที่กำลังจะเกิดขึ้นบางทัวร์นาเมนต์นะครับรางวัลสูงสุดถึง สามหมื่น ดอลลาร์เลยและผู้ชนะก็ไม่ได้มีเพียงคนเดียวนะครับถ้าคะแนนเท่ากันเราสามารถแบ่งเงินรางวัลกันได้ทุกคนลองเลือกไปที่ทัวร์นาเมนต์นี้นะครับทัวร์นาเมนต์นี้นะครับสามารถสร้างรายได้สูงสุดได้ถึงวันละ เก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์เจ๋งไปเลยใช่ไหมนะครับเราสามารถทำกำไรได้อย่างปลอดภัยที่บ้านนะครับด้วย ไอ คิว Option และใน ไอ คิว Option นะครับเขายังมีบัญชีทดลองให้เราทดลองเทรดถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เพื่อใช้ในการฝึกฝนนะครับแอป ไอ คิว Option เนี่ยนะครับใช้งานง่ายมากฝากถอนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับและยังมีฝ่าย support ช่วยเหลือเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกครับถ้าทุกคนนะครับอยากสร้างรายได้แบบนี้นะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับหรืออยากจะแข่งขันทัวร์นาเมนต์นะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับที่สำคัญนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดศึกษาทุกครั้งก่อนลงทุนสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ครับผมโดนกระทืบไปแล้วเมื่อกี้ อี พี ก่อนได้ดูไหมครับ อี พี นี้พี่จะมารีวิวเจ้ารถคัน D-Max ที่พี่ซื้อมาใหม่นะครับว่าได้อะไรมามั่งในราคาที่พี่เสียไปไปไปก่อนอื่นไปหาคนช่วยถ่ายกันดีกว่าถ่ายคนเดียวเดี๋ยวงงคงจะอารมณ์เย็นแล้วแหละคุณ
ว่า
อารมณ์ดียัง
ฮะ
ไปลากรถไปเลยไปเลย
เนี่ย มัดมัดดิให้ลากดิขึ้นเนินเลย
ไป ขับรถ
เออ
ขับรถขึ้นเนิน
ทำไม
อารมณ์เย็นยัง
ไม่ได้
ต่อเลยนะ
ไม่ได้
อารมณ์เย็นยังไงไปถ่ายกล้องให้หน่อยดิจะรีวิวรถให้ เอฟ ซี ดูว่ารถที่ซื้อมาให้คุณอ่ะได้อะไรมามั่ง
เนี่ยลำบากอีกแล้วได้ก็ไม่ได้โอ้ย
ได้ไง อารมณ์ดีแล้วใช่ไหม
นิดนึง ไป
ดีแล้วใช่ไหม
บุษบาตื่นมากับความสดใส
ไปทุกคนไปรีวิวว่าพี่ชาติซื้อรถอะไรมาให้พี่เจี๊ยบกัน
แล้วกระป๋อง
ไปรถกระแป๋ง
อ่ามากินไปกินไปแล้วโดนกระทืบเรียบร้อยแล้ว มาอ่า อี พี ที่แล้วซื้อรถให้เมีย อีพี
อี พีนี้
นี้ มารีวิวเลยว่าได้อะไรมามั่ง
มันมีดีอะไรไม่รู้มันมีดีอะไร
Okay.
ก่อนอื่นเลยครับ
อันดับแรก
D-Max ที่พี่ซื้อมาเป็น Isuzu D-Max คู่แฝดกับคันของพี่เลยไอเดียวกันเลยเนี่ยแต่คันนี้มันจะท็อปกว่าคันของพี่
นั่นก็คือ
เพราะว่าคันนี้มันเป็นตัวขับสี่และก็อย่างที่ทุกคนรู้แล้วว่าคันนี้มันไม่มีเครื่อง นะ
อืมใช่
เดี๋ยวพี่จะบอกให้หมดทุกอย่างเลยว่าได้อะไรมามั่งแล้วเดี๋ยวตอนสุดท้ายจะมาบอกว่าราคาที่ซื้อมาเท่าไหร่แล้วคุ้มไหมกับที่พี่เสียเงินไปใครคุ้มก็บอกคุ้มใครบอกไม่คุ้มก็คอมเมนต์มาเลยว่าไม่คุ้ม
อือฮะ
นะครับก่อนอื่นเลยนี่ก็เหมือนกันหน้าเหมือนกันเดะฝาโปร่งเหมือนกันเดะทุกอย่างเหมือนกันแต่ไฟไม่เหมือนเพราะไฟตัวเนี้ยจะเป็นรุ่นที่มีลูกแก้วปรับได้
อ๋อปรับปรับไหน
ปรับจากในรถปรับสูงต่ำได้ในรถมันจะเป็นมอเตอร์ลูกแก้วอย่างนี้ได้คือตัวเนี้ยเป็นไฟตัวท็อป
อ๋อ
เป็นไฟของตัวขับสี่เป็นตัวท็อปเลยหรือไม่ก็หน้าเดียวกับ New เซเว่น กระจังหน้าก็เหมือนกันตัวเดียวกันเลยแล้วก็ตัดหมอกเหมือนกัน
ทำเร็วๆ ทำเร็วๆแม่จะได้มาใช้
ทุกอย่างมีอะไรที่แตกต่างจากคันนู้นที่ได้มามั่งคันนี้ทั้งคันอะ
ไฟ
body สวยหมดเลยจะมีบุบบางจุดก็คือจุดนี้บุบนิดๆหน่อยๆนะครับ
ไฟเลี้ยว อืมไฟเลี้ยวต่างกัน
ส่วน body โดยรวมสวยแท้ body แท้กระจก ไม่มีกระจกไฟไม่มีไฟเลี้ยวข้างของพี่จะมีไฟเลี้ยวข้าง
โครเมียม
อ่าคันนี้เป็นโครเมียมแล้วก็มือเปิดจะเป็นโครเมียมเพราะว่าเป็นตัวท็อป
อ๋อ
อ่าตัวนี้เป็นตัวท็อป และก็ได้บันไดข้างมาบันไดข้างสภาพโคตรดีดูเส้นสายประตูครับนี่
เฮ้ยเลี่ยมเลี่ยมอ่ะ
เส้นสายประตูนี่เส้นคมมากเห็นไหมครับไม่มีโย
บาดมือป่ะ
จมูกดูสันเป็นคม เส้นผมยังทำให้ไหล
บาดยิบเลยอ่ะ
บาดใจไหมล่ะหัวเก๋งสวยอันนี้หัวเก๋งสวย body
อืม
กระบะ เป็นไงครับลูกกระบะเส้นอยู่ครบยาง body ตรงนี้อยู่ครบยางโป่งล้อนี่ครบหมดเลยตรงนี้ก็ยังใช้ได้ดีอยู่เห็นไหมครับของพี่นี่ซิลิโคนอัดเละไปหมดแล้วตรงนู้นเนี่ยแต่คันนี้ครบเส้นสายช่องว่างระหว่าง body กับหัว ระหว่างกระบะกับหัวเก๋งเสมอเส้นครบ ไฟท้ายเป็นตัวเดียวกัน อ่าแต่ไฟท้ายแผงท้ายเปิดไม่ได้ ได้มาแผงท้ายเปิดไม่ได้
ตัวท็อปเปิดไฟฟ้า
ตัวท็อปแม็กไลเนอร์คันนี้แม็กไลเนอร์สวยกว่ารถคันนู้นครบเลยแม็กไลเนอร์เนี่ย แม็กไลเนอร์ครบเลยแล้วก็ถังน้ำมัน
ก็บามันเล็กเนาะ
ออกมาอยู่นอกมาโดยโดยรวมเห็นไหม ข้างนอกโดยรวมคือรถเลี่ยม รถเลี่ยมไม่มี
ล้อแม็กครึ่งหนึ่งล้อกระทะครึ่งหนึ่ง
แม็กครึ่ง แม็กข้างนู้นยืมของมาใส่มาดูภายในครับ นี่ภายใน
โอ้ดีเหมือนกันนะ
อ่า
เหยียบเหยียบขาให้ดูหน่อยสิเหยียบขาให้ดูหน่อย
ภายในภายใน ชาร์จไม่มีมา ก็เป็นระบบไฟฟ้าเหมือนกันกระจกไฟฟ้าเหมือนรถพี่เลยเหมือนทุกอย่างเลยเนี่ยใส่กันได้ทุกอย่างแต่แผงประตูคันนี้เป็นหนังคันนู้นเป็นกำมะหยี่นะครับแล้วก็ดูคอนโซลตอนนี้ยังไม่ได้ล้างนะคอนโซลยังไม่ได้ล้างเรือนไมล์เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดช่องแอร์นี่แตกมันสามารถเปลี่ยนใหม่ได้แล้วก็สวิตช์ four สอง สี่ สี่ low มีครบมีกล่องคันนี้กล่องครบกล่อง four อยู่ข้างในนะมีหน้าจอสองมิลมาดูภายภายในดูรวมๆแล้วเลี่ยมสะอาด
แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
แต่ที่มันไม่สกมันสกปรกเพราะว่ามันไม่ได้ล้างถ้ามันล้างมันก็ดีขึ้นนี่เห็นไหมครับแผงประตูหลังครบเลยเบาะหลังเป็นหนังเบาะข้างซ้ายเป็นหนังแต่เบาะหน้าตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นกำมะหยี่นะนี่ดูฟังเสียงปิดประตู
Nine.
กริปกริปช่วงล่างหลังครบครับแหนบเหลือบของมาครบเพาเพลครบมาดู
มีแอร์มีแอร์แบ็กด้วยอ่ะ
ช่วงหน้า มีแอร์แบ็กรุ่นนี้มีแอร์แบ็กพวงมาลัยเป็นตัวท็อปไงอันนี้ตอนซื้อเป็นล้าน
เท่จัง ก็มี
อ่ะไปดูห้องเครื่องกันครับนี่ดูลายดูสิสีประตูดูยางขอบประตูดิ
ยังใหม่อยู่เลยอ่ะ
ใหม่มากเครื่องยนต์นะครับรุ่นนี้เป็น
ไม่มี
นี่ดูหัวเป็นไงสภาพหัวเก๋งครบหาหัวเก๋งมีหม้อลมเบรกมีปั๊มคลัตช์มาแล้วก็มีคานหน้ามาขับสี่มี rack พวงมาลัยมาไม่มีเครื่องมาอย่างเดียว
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
แผงแอร์มีมาไม่มีหม้อน้ำมาไงซื้อรถสุดยอด
ฉลาดมากสุดยอด
เออ
ก็ต่อราคาเขาเยอะเขาก็เอาเครื่องออก
เออ
เขาบอกเขาขายหมดละขอให้ต่อมา
นะครับมีคันตรงคันหน้ามีครบคาลิปเปอร์เบรกเบรกคือรถเอาเครื่องเอาเกียร์มาใส่แล้วก็ไล่ระบบเบรกก็คือใช้ได้เลยเอกสารก็มีเล่มมาให้มีเล่มมีเอกสารเห็นไหมมีเล่ม
คุณ
ครับ
ดูหน้าโอด้วยนะหน้าโอคือแบบงงสง
ชะงนมากเลยเนาะ
นี่น็อตน็อตเปลี่ยนมาหมดเลยเนี่ย
เออ
น็อตซิ่ง
น้องซิ่ง
อืม
เขาชนแล้วมันเข้ามาใช่ไหมเขาเลยต้องเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ใช่คือมันยู่ไปถึงฝาหลังเลย
ใช่
รถกูกูขับคนเดียวมือเดียวอย่ามายุ่ง
ต้องดึงมาออกมาใหม่
คาพวงมาลัยเลยเหรอ
คาเลยคาคาที่เลย
นินทาเฮียรถยังบนหน้ายังเดิมเลยเนี่ยนี่ครับมีเล่มมาให้เอกสารเดี๋ยวจะต้องถ้าเราจะเอาคันนี้ไปใช้เราก็ต้องกลับไปยกเครื่องใส่
ดูไม่เป็น อันนี้คือเอามาเอามาขายหรืออะไรเนี่ย
อันนี้ไม่ได้มาขายครับซื้อมาเพราะว่าพี่มีโปรเจกต์ต่อไป
ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะครับ
คนมันไม่มีความรู้เรื่องรถมันก็อย่างเงี้ยครับนี่ทุกวันนี้เติมมันเป็นอย่างเดียวเนี่ยยังไม่รู้ว่ารอบถ่ายมันเครื่องมายัง เอ บี เอส เป็น เอ บีเอสครบตู้แอร์
นี่ถามคนนี้บอก คุ้มไหมบอกไม่คุ้ม
ท็อปอ่ะอยากรู้ใช่ไหมว่าได้มาราคาอะไร
โอฟังโอฟัง
อ่ะฟังฟัง
ราคาเท่าไหร่คะ
สี่หมื่น
สี่หมื่น
ผัดถังทำจังช่วยด้วย
เก็บตังค์แดกเหล้าดีกว่า
เออกินเหล้าได้สามสี่ปีเลย
เก็บตังค์แดกเหล้าคนเฮียอะไรเก็บตังค์ไปแดกเหล้าเรียบร้อยวันนี้รีวิวก็ได้จะมีแค่นี้นะไม่มีอะไรเนื้อเนื้อทั้งนั้นเลยไม่มีอะไรทั้งนั้นทุกคนกำลังปลื้มปิ่มกับการรถคันใหม่ของพี่ชาติอยู่
ใช่
กำลังยืนงง
ยืนงงในดงเครื่องนี่นะอันนี้เขาเรียกว่ายืนงงในดงเครื่องเนี่ย
มองไม่เห็นหนทางอนาคตมันเลย
ว่า
อ่า
เธอมองแต่เหมือนว่าเธอ
มันจะไปทางไหนได้
แล้วจะไปจอดไหนอีกอะ
ก็ให้เขาไปจอดกองขยะ
เพราะว่าพี่มีโปรเจกต์กับคันนี้ซื้อมาเอาอะไรบางบางชิ้นเสร็จแล้วก็จะปล่อยเป็น body เป็นคัน
โอ้ย
อืม
ได้กำไรเยอะเลย
ขายก็ไปประมาณแปดพัน
น่าจะเหลือหกพันด้วย ใช่ต้องการแค่น็อต body สามตัวเนี่ยสีฟ้าเนี่ย
เนี่ยโอเขาเขาก็จะเอาแค่นี้
อ๋อเหรอ
ของเขางอไง
โอ้ยไม่เชื่อมเด็กให้เขาไปอ่ะ
ใช่
เออเขาไม่เอาเขาบอกเขาอยากได้เดิมติดรถ
ต้องการเดิมเออว่ะ
ต้องการแค่คันอันเดียว
เขาอยากได้เดิมติดรถ
อุ้ยมีนี้ด้วยสปูเบน
ใช่ใช่ถึงจะไม่ใช่ ต้องการแค่อันเดียวซื้อเครื่องอีกสัก
แสน
สามหมื่น
แสน
อืมจบ
หมดแล้วล่ะ
หรือว่าอยากไปวางคานดีวะตัดน็อตเลยไม่ต้องเสียดายรถแล้ว
ใช่
ไปวางอังคารเลย
ธรรมดาจริงไอ้เหี้ยแต่มันแฝดเลยนะมันเหมือนกันเลยนะ จอดคู่กันอะ
ไม่เอารถเขาสวยกว่า
ไหนรถนี่รถคุณ
นู่นรถเขา
นี่เขาซื้อมาให้นี่รถคุณ
นู่นรถเขา
ว่าละเป็นไงทุกคน ช่วยกันรุมประณามหน่อยคุ้มไม่คุ้มคนที่เล่นรถน่าจะคุ้มเอ้ยคนที่เล่นรถน่าจะรู้ว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับสำหรับ วงการซื้ออะไรซื้อซากอะน่าจะรู้ว่าคุ้มไม่คุ้มแต่สำหรับตัวกูเองอะพอมาจอดบ้านกูว่าสักเริ่มจะไม่คุ้มแล้ว
มึงนี่โง่หรือว่ามึงควายจริงๆ
เริ่มจะเหมือนจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะซื้อมาแล้วก็ต้องทำต่อครับเพราะเรามีโปรเจกต์ต่อไปเดี๋ยวดูว่าเราจะเอาอะไรบ้าง
แม่สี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 ่โมงอะ
กับโปรเจกต์ของคันนี้ กับคันนู้นเขาจะ featuring อะไรกันได้บ้างรอดูตอนต่อไปเลย อี พี นี้ก็ไปกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับไปแล้วครับ
ไปไหนอะ
คอมเมนต์มาด้วย
เอาเอาเอาแก๊สเลยไหม เดี๋ยวตัดเลย
ลากกลับมาเก็บสิ ไปครับ อี พี นี้ไปครับสวัสดีครับ
แว่นพ่ออีกบอกคุย